นะ
คุ้มมาก
โอ้โห นี่นะฮะ
นี้
นี่ center นะ
center ก็ยังสวยอยู่
โอ้โหสุดยอด
คือมันใหม่มากกล่องยังใหม่กิ๊บอยู่เลย
มีกล่องด้วย
นี่กล่องทั้งหมดยังใหม่กิ๊บอยู่เลย
โอ้โหอันนี้เนี่ยเป็นของที่ไหนฮะลำโพงเนี่ย Monitor Audio
ใหม่มาก
ดูกล่อง เสียงนะฮะครบฟังนะฮะฟังนะครบ เสียงนี้ฮะ เห็นไหมออกจนหยดสุดท้าย โอ้โห
ไม่ได้
เดี๋ยวเราปิดเพลงก่อนนะฮะอันนี้เราเดี๋ยวเราต่อกันเลยนะฮะ
จะได้ test ตัวนี้ด้วย
เดี๋ยวเราจะมาลอง test ลำโพงตัวนี้นะคู่นี้มอนิเตอร์เดี๋ยวตอนเมื่อกี้เราอีแลกไปแล้วนะ ตอนนี้เราจะย้ายมาทางนี้นะฮะ ทุกชิ้นนะฮะผมจะบอกราคาไว้หมดนะขอให้เพื่อนๆสมาชิกดูไปเรื่อยๆนะฮะ
หรือใคร
ผมจะ
อยากรู้ราคา
ฮะ
add ไลน์มาถาม
add ไลน์มาถามได้เลย
ครับ
นะแต่ว่าอยากให้ฟังเสียงก่อนจริงๆอ่ะมีราคาบอกนะฮะแต่ว่า คือในความตั้งใจคืออยากให้ฟังเสียงก่อนเนาะ
แต่รับประกันได้ว่าทุกตัวใช้ได้ปกติ
ฟังเสียงแล้วจะ ใช่ ฮะ นี่ฮะ ก็คือใช้ต้นกำเนิดเดียวกับเมื่อกี้เลยนะฮะใช้ต้นกำเนิดเป็นบลูทูธนะฮะตัวรับสัญญาณบลูทูธตัวละ400กว่าบาท แล้วก็ใช้แอมตัวนี้ราคาสูงหน่อยนะเพราะมันเป็นของใหม่นะ นี่นะฮะ สเตนนะฮะ แต่ว่าถ้าแอมดีให้ตายนะถ้าลำโพงไม่ดีมันก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
เพราะว่า
ทุกอย่างมันต้องดีด้วย
มันไม่สามารถถ่ายทอดของเสียงของแอมออกมาได้เนาะ
ใช่
นี่นะฮะ
ลำโพงดีแอมไม่ดีก็ไม่ได้
ระหว่างที่พี่โมดกำลังต่อนะฮะถ้าใครสนใจเนาะทักมาที่นี่นะฮะ Inter Hi-Fi อยู่ที่ The Paseo นะฮะ เดี๋ยวผมจะปักแผนที่ไว้ให้นะฮะ The Paseo Town รามคำแหงจอดรถสะดวกนะ
ที่จอดร
รถไฟฟ้าใกล้เสร็จแล้วตอนนี้
ถเป็นพัน
ฮะแล้วก็เนี่ยอยู่ที่ตรงนี้นะฮะตรงสวนเนี่ยตรงพื้นที่สีเขียวตรงเนี้ยนะฮะเข้ามาในเดินมากลางห้างตรงนี้ แล้วก็เข้ามาหาได้เลยหรือว่ามาถึงห้างเข้าไม่ถูกโทรหาพี่โมดได้เลย
ครับ
นี่นะฮะ
ไม่ยากหาง่าย
ก็คือตอนนี้เราลองเฉพาะซ้ายขวานะแต่ขายทั้งชุดนะ เอาไปนะฮะเนี่ยเราเปิดกับบลูทูธตัวนี้นะฮะ นี่ แล้วก็ใช้รีโมทนะฮะเราต้อง เบาเสียงไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันกระชาก โอ้ยสุดยอดเสียง นี่นะฮะมอนิเตอร์
ตัวนี้จะเป็นคู่กับเป็นเซตของมัน
ก็คือมี center แล้วก็ม
มี center มี surround
ี surround surround มันสวยเนาะ
surround เป็น bipo surround เป็น bipo
ฮะโอ้โห โอ้โห
surround เป็น bipo
ก็คือนี่เลย surround จริง
ใช่ ใช่
ๆนี่ไม่ใช่ออกทางเดียวนะออกข้างด้วย
ข้างด้วย
เรียกได้ว่าจริงๆแล้ว 9.1 เลยมั้งเนี่ย เพราะปกติเนี่ย ซ้ายอันนี้คือซ้ายขวาใช่ไหมฮะ
อันนี้เหมือนมันควบคู่กับ
เสียงกลาง
back surround ได้เลย
ใช่ใช่
ใช่
เพราะว่าปกติ surround ทั่วไปอ่ะมันมีแค่ดอกเดียวดอกเดียวก็ออกเป็นทางเดียว
มันจะทำหน้าที่คล้าย back surround
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีสะท้อนออกมาเนี่ยน่าจะออกอีก คือรอบตัวเลย ก็เรียกได้ว่าอาจจะถึง 9.1 เลย นะ
คุ้มมาก
โอ้โห นี่นะฮะ
ตัวนี้
นี่ center นะ
center ก็ยังสวยอยู่
โอ้โหสุดยอด
คือมันใหม่มากกล่องยังใหม่กิ๊บอยู่เลย
มีกล่องด้วย
นี่กล่องทั้งหมดยังใหม่กิ๊บอยู่เลย
โอ้โหอันนี้เนี่ยเป็นของที่ไหนฮะลำโพงเนี่ย Monitor Audio
ใหม่มาก
นี่นะฮะ ดูกล่อง ของทางยุโรปอ่ะ
ยุโรปครับยุโรป
โอ้โหสวยนะ สวยมากนะฮะ
สวยสวย
นี่นะฮะเป็นอย่างนี้เลย ให้ดูชัดๆอันนี้คือเราไม่ได้ต่อนะฮะเราต่อเฉพาะซ้ายขวานะชุดซ้ายขวา เข้าไปดูนะฮะ โอ้โหเนี่ยโอ้โหเป็นไบวายด้วยนะ
ใช่ใช่
สามารถต่อให้เสียงทุ้มได้ด้วยนะ ถ้าเกิดเครื่องเสียงเรามีระบบนะ
ใช่
โอ้ เสียงนะฮะครบฟังนะฮะฟัง ครบ เสียงเนี้ย เห็นไหมออกจนหยดสุดท้าย โอ้โห ออกจนเสียงลมเฮือกสุดท้ายเลยนะฮะ เสียงดีจริงๆ โอ้โหเสียงสามมิติเลยนะฮะถ้าได้ฟัง ฟังเสียงกีตาร์นะเสียงจะเป็นนี่นะฮะ ทางนี้จะเป็นเสียงนี่เสียงกลอง เสียงกีตาร์อยู่ทางนี้นะฮะ ชัดเจน นี่นะฮะอันนี้จะเป็นเสียงนี้ โอ้โห นี่นะฮะ อย่างสามมิติเลยนะฮะ
ถ้าเป็นคู่นี้มันจะเป็นรุ่นบอลทู
ฮะ
บอลทู
โอ้โหเสียงชัดเจนนะชัดเจนเลยนะฮะแยกกีตาร์แยก ตัวเมโลดี้ออกชัดเลย
ใช่ใช่
ขายทั้งชุดนะฮะขอบอกว่าขายทั้งชุดถ้าได้เนี่ยรับรองว่าโอ้โหเหมือนได้ฟรีเลยเนี่ยชุดนี้นี่นะฮะ surround มันเนี่ย เพิ่มให้อีก2ดอกอีก2ทิศทาง ปกติ 5.1 เนี่ยจะหันดอกเดียว ออกมานะฮะอันนี้ให้ตอนเฉียงอีกนะ โอ้โหเสียง
ห้องถ้าห้องไม่ใหญ่มากนะ
ฮะ
ห้องสัก4 คูณ 5 เมตรหรืออะไรประมาณเนี้ย
ก็ห้องดูหนังปกติเลยเนาะ
หรือ4 คูณ 4เงี้ยพอดีเลยอ่ะกำลังดี
แต่จริงฟังเพลงก็ได้นะอย่างนี้เนาะเสียงดี
ได้ฟังเพลงก็ได้ แต่ว่าชุดเนี้ยผมไม่ได้ขายแยกไง
ฮะ ฮะ
จะขายเป็นชุดเพราะว่ามันมาเป็นชุดของมันอยู่แล้ว
อันนี้เราไม่มีซับนะบอกไว้ก่อนนะ
ไม่มีซับ
เพียวๆอันนี้ชุดเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเพื่อนๆอยากรับ
ทั้งหมดเนี่ย
ฮะ
คู่หน้า center surround เนี่ย
surround ฮะ
22,000
22,000 บาท
ใช่
มีกล่องให้พร้อม
มีกล่องแพ็คกล่องส่งอย่างดีกล่องโฟมเอยอะไรเอยคู่มือยังอยู่เลย
โอ้โห โอ้ โห 22,000
ง่ายมากใหม่มากใหม่มากๆเลย
โอ้โหสุดยอดนะฮะ ไปหาซับเอานะ เอาเจ้าที่นี่ก็ได้
นี่ก็ได้
นะซับที่นี่มีหลายตัวอยู่แต่ที่เห็นตั้งๆอยู่นี้ก็คืออันนี้ตัวเท่าไหร่ครับเอาราคาเลยแล้วกันเนี่ย
ครับผม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ8,000 กว่าบาท
อันนี้ 8,000 กว่าบาทนะ
ใช่
ของอะไรครับเนี่ย
AE 108
AE นะฮะ แล้วใช้ได้ใช่ไหมพี่
ใช้ได้ใช้ได้
วัดอะไรมันพอใช่ป่ะ
ครับผม
แล้วก็ไอตัวนี้คือ อันนี้เท่าไหร่ละ 8,000 กว่าบาทมีให้เลือกนะฮะ อันนี้พาราเดียมนะฮะ
พาราดาม
พาราดามโทษทีนะฮะอ่านผิด ไอตัวนี้ก็วัดสูงหน่อย นะแน่นหน่อย
12 นิ้วตัวนั้น
ฮะตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
หมื่นเดี๋ยว18,900
18,900
ครับ
โอเคนะฮะ
12 นิ้ว
ถ้าใคร
ตัว เมื่อคลิปก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำไปมันตัวนั้นมันจะ10 นิ้ว
ฮะ
ที่อยู่ที่ 13,000 กว่าบาทขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว ก็คือพาราดามเหมือนกัน
พาราดามกัน
นี่นะดูดอก
ดอกยังสวยอยู่
อันนี้12 นิ้วใหญ่กว่าขึ้นเนาะ
12 นิ้วใหญ่กว่า
แล้วไอ้นี้มัน มีผลต่อเสียงไหมฮะเนี่ยออกมาป่ะ
นี่เสียงก็จะออกได้
ใช่ไหมใช่ตรงนี้ใช่ลำโพงไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ลำโพงนะแค่ตัวปิดไว้เฉย
แต่มันยุบอยู่นะมันยืดหยุ่นอยู่นะ
ใช่แต่ทำให้ตัวได้ คือเหมือนว่ามันกระจายเสียงเบสออกได้
ฮะลำโพงจริงๆอยู่ข้างล่างแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวสะเทือน
ใช่ ใช่
โอ้โหขนาดนี้นะฮะ
ตัวกระจายหรือว่าตัวซับให้เสียงมันไม่
ฮะ
เหมือนว่าไม่เบสค้างอะไรเงี้ย
ฮะ
ครับ
ก็โอเคนะฮะ
เบสมันไม่ค้างไม่อะไร
อันนี้ชุดนี้ 22,000 นะ
ครับผม
ถ้าอยากเพิ่มซับตัวนี้ก็ 16,000
18,900
18,900ถ้าเป็นตัวนี้ชุดเล็กหน่อยก็เท่าไหร่นะ
ไอ้นั้นตอนนั้น
ผมจำ
8,000นะ
8,000 นะ
ครับ
<laughs> ผมก็จำไม่ได้นะ
แต่นี่มีรีโมทด้วยนะ
นะฮะโอเคตัวนี้มีรีโมทให้ อ๋อตัวนี้มีปุ่มปรับปุ่มมาเนาะ
ครับผม
นี่ฮะ เสียงนี้โอ้โหเสียงดีจริงๆถ้าใครอยากมาฟังที่นี่มาได้เลยนะฮะ
มาได้เลยมานั่งกินกาแฟด้วยกันก็ได้
โทรนัดได้เลยนะ
อ่า
หรือว่า
ครับ
ลองเข้ามาดู
ครับ
วันนี้เป็นวันธรรมดาผมก็เข้ามาวันธรรมดานะฮะพี่โมดอยู่ถ้าเกิด
คือ ชุดเนี้ย แค่22,000ผมว่ามันถูกมากนะ
ฮะ ถ้าไม่ได้ไปส่งของที่ไหนใช่ไหมพี่
ถ้าซื้อใหม่นี่หลายตังค์อยู่
ไม่ได้ไปส่งของที่ไหนอะไรพี่อยู่ตลอด
อยู่ฮะผมก็นั่งกินกาแฟนั่งอะไร
นะ หรือว่าไลน์ทักมาก่อน
ครับทักมาก่อนแจ้งล่วงหน้าก็ดีครับเผื่อออกไปหาลูกค้า
นะเนี่ย ไลน์อยู่นี่นะฮะ เผื่อคือจะออกไปก็ออกเฉพาะหาลูกค้านะฮะเข้ามาได้เลยหรือจะโทรศัพท์มาแล้วก็ให้ส่งไปต่างจังหวัดก็ได้
ครับผม ได้ครับได้ ก็เดี๋ยวเราลองอีกมีลำโพงให้ลองเยอะวันนี้เดี๋ยวลองคัตเตอร์
นะครับมา ครับผม